สวัสดีครับ พบกับแตกดังโป๊ะอีกแล้วนะครับ ตอนนี้สี่โมงสี่สิบสามนาทีนะครับผม ก็ผมก็ตี trend line week นะครับผม แล้วก็เล่นกรอบนี้ ตอนนี้นะครับ เล่นอยู่กรอบนี้ แล้วก็ติดแนวต้านเนาะ ติดแนวต้านเส้นสีน้ำเงินน่ะ เนี่ย ติดแนวต้านเส้นสีน้ำเงิน แล้วก็วิ่งลงมานะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็น Channel Trend Line ขาขึ้น ก็เลยตีเป็นเส้นสีแดงติดไว้นะครับ แต่ก็น่าจะผ่านลงมาแล้วแหละ เนี่ยครับผม มันติดตรงนี้ ตรง day พอติดตรง day เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเกิด flat flat เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าราคาจะขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่าวิ่งลงตรงเนี้ยมันก้ำกึ่งแฟลตทีนี้เราก็ย้ายมาดู อ่า ของ Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมใช้สองแอป ตอนนี้สองแอป ผมก็เลยตีตีแฟลตไว้ก่อน ตีแฟลตแบบนี้ อ่า โอเค ก็ถ้ามันจะขึ้นข้างบนก็ต้องเบรกตรงนี้ขึ้นได้ เบรกตรงเนี้ย อ่ะ แล้วก็ถ้าจะลงก็ต้องเบรกตรงนี้ เบรกตรงนี้ให้ได้ อ่ะ ทีเนี้ย อ่ะ ตอนนี้รอแค่นี้ครับผม ก็ซูมไปที่ สิบห้า นาทีนะครับ ก็มีการเด้งขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะปิดออเดอร์นี้ก่อน เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เกิดแฟลช ตอนนี้ก็แค่รอนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงเส้นราคากลางของ time frame เนี่ย week อะผมตี week ไว้อย่างนี้ อ่า แต่ที่จริงอะดูภาพตรงนี้มันหลุดแล้วนะ และเป้าหมายของผมอะ ผมไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง ถ้าคนเล่น sniper จุดเนี้ย ลงมากี่จุดเนี่ย แปดพันหรือเปล่า แปดพันจุดหรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะ แปด เจ็ด อ่า โอเค ตรงเนี้ย แต่ถ้ามัน มัน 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 มันไม่ลงนะ มันไม่ลง มันก็จะ น่าจะวิ่งเข้าสามเหลี่ยมตรงนี้ วิ่งเข้าสามเหลี่ยมตรงนี้นะเพื่อนๆ อ่า ตรงเนี้ย วิ่งเข้าสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้ออกก่อน อ่ะ วิ่งเข้าสามเหลี่ยมต้องไปดู day เนี่ย day day เป็นอย่างนี้ อ่ะ อาจจะวิ่ง อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ปึ้ง แล้วก็ปั้งแบบนี้นะครับทุกคน เนาะ นี่วิผมตีแบบนี้ พอเจอแนวต้านผมก็สลับมาเล่นแอป จริง อ่า แบบนี้ แล้วก็ตีแฟลตไว้ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ พบกับแตกดังโป๊ะในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ